ไม่เมาเหล้าแต่เรายังเมารัก สุดจะหักห้ามจิตคิดไฉน ถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน นี่คือบทนิราศภูเขาทองของสุนทรภู่นะครับ เราเข้าใจว่าตอนนี้พลายงาทองกำลังพลัดพรากจากถิ่นอาศัย และน่าจะถวิลหาใครสักคนนะครับ ช้างต้องเรียกว่าใครสักตัว บทนิราศมักจะพูดถึงการเดินทาง และกับคนที่เรารักนะครับ ดูพลายงาทองวันนี้เดินมาที่ทุ่งเขาเขียว เราจึงขอตั้งชื่อว่าทุ่งงาทอง มุมนี้สวยงามทีเดียวนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนตอนปลายๆแล้วใกล้จะเข้าฤดูหนาวนะครับ หญ้าก็เขียวและมีดอกหญ้าด้วยนะครับ ถือว่าเป็นช่วงที่อุดมสมบูรณ์มากๆ และน่าเที่ยวที่สุดบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ถ้าให้เราเลือกฤดูกาลบนอุทยานแห่งนี้ได้ เราก็จะเลือกช่วงเวลานี้นะครับ มีทั้งฝนตกแดดออกและก็หมอก เห็นดอกหญ้าไหมครับ พลายงาทองก็เดินบนทุ่งแบบนี้ ก่อนหน้านี้สองสัปดาห์ก็ปรากฏกายมาแล้วนะครับ จากนั้นก็หายไปและกลับมาใหม่เมื่อวาน เราจึงเดาว่าน่าจะตามหาพังสาวๆ การแต่งนิราศน่าจะเหมาะสมสำหรับกรณีของพลายงาทองนะครับ บทนิราศก็มักจะพูดถึงเรื่องประมาณนี้แหละครับ ไม่ว่าจะรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่รุ่นเล็ก ที่ต้องเดินทางและพลัดพรากจากคนที่เรารัก ถ้าทุกคนสมหวังก็จะไม่มีบทเพลงนะครับ บทเพลงบทกวีมักจะเกิดขึ้นจากความผิดหวังแบบนี้นะครับ
ใช้เลนส์กี่ร้อย
ความผิดหวังถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นสิ่งที่เราจะรู้ว่าสิ่งที่ดีมากกว่ารออยู่วันข้างหน้า ถ้าทุกคนเกิดมาและสมหวังทุกอย่างนะครับ ไม่มีใครที่กระตือรือร้น รวมทั้งการถ่ายช้างด้วยนะครับ
อันนี้ของพี่เลนเจ็ดสิบสามร้อย
ถ้าเราเดินเข้าไปสวนสัตว์ แล้วก็กดชัตเตอร์ถ่าย ไม่มีความตื่นเต้นใดๆนะครับ พวกเราที่เป็นช่างภาพสัตว์ป่า
ของเราเลนเท่าไหร่
จึงมักแสวงหาความท้าทายที่จะถ่ายภาพลักษณะแบบนี้นะครับ
โอ้สองร้อยห้าร้อยเอาไม่อยู่หรอก
ต้องยากบ้างครับ อะไรที่ง่ายๆก็จะดู ไม่สนุกนะครับ ต้องมีความท้าทาย วันนี้พลายงาทองปรากฏกายถือว่า ยาวเหมือนกันนะครับ เดินแบบยาวๆนะครับ ไม่ใช่อย่างอื่นยาวนะครับ เดินยาวๆตั้งแต่ทางป้อมเขาเขียว มาที่ศาลเจ้าพ่อเขาเขียวนะครับ ช่างภาพของเราเก็บภาพได้มา เยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวจะได้นำเสนอท่านผู้ชม เป็นตอนๆไปนะครับ ตัดเล็กผสมน้อย มีโอกาสถ่ายก็ต้องเก็บไว้เยอะๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ